อ่างกุชชี่แล้ว
ตอนนี้ถึงไหนพี่
มีสบู่ด้วย พร้อมเลย อาบเนน้ำเย็นกำลังดี
โอ้โห เนี่ยเหรอพี่นี่คือรีสอร์ทใช่ไหม
เนี่ยรีสอร์ทรีสอร์ท
โอ้โห เฮ้ยเจ๋ง
พังไปแล้ว
อ่างกุชชี่
อ่าง
น้ำใส
เห็นตัวปลา
เย็น
ปลาอยู่ในซอกหิน
มีอะไรเอ่ยข้างหน้า อ๋อ สะพานเหรอ
เนี่ยโซ่มา แต่มันเหนียวนะสี่ห้าลำเนี่ยวางยาวเนี่ยแต่มันแน่ถ้ามันลงร่องเนี้ยมันลงแน่เลยเนี่ย
แล้วก็นี่วาง
ติด
พวกกระเลกระลาดมันลอดมันล่วงไปเลยไง
โอ้โอ้โอ้ย
ขาดใหม่นะพี่ มันมาอัดเนี่ยเหยียบ
อันเนี้ยแข็งอันนั้นไม่แข็ง
ยกไหม
วิน
กินวางนู่นเหรอ
วินขึ้นมาแล้วก็แล้วก็ค้ำข้างล่างนะพี่
แล้วก็เดี๋ยว
กอไผ่อย่างว่านะสองท่อนจะตก
ฮะกอไผ่นะสักสี่ห้าต้นแล้วปลูกดีๆจบเพราะมีคานอยู่
ท่อนลำเขียว
ครับรอยมันตก
ตกเนี่ย
ตกไหม
ตก
ดิ้นลงมาดิ อืมดำนะ
ตก ลงบึ้ม ก็เก้าอี้มันทั้งบี้เลยไง เนี่ย
นี่เก่าแล้ว
ตกก็มันขึ้นมานี่เนี่ย
เอาเลย
ก็ขณะนี้นะครับเราซ่อมได้ในระดับหนึ่งแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลองดูครับว่ารถคันไหนเป็นเหยื่อคันแรก
ลองดูดิมันฟิต
หรือจะเอาโซ่รัด
เนี่ยตรงนี้โซ่รัดเลยมั้งไม่ต้อง ตัดแล้วมั้ง ลองเลย
กำลังผัดกันนะครับ ตอกหลักเพื่อที่จะ ได้ดูว่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไผ่เนี่ยมันขยับตัว จะได้ช่วยช่วยแรงอีกที
ลบมาเลย มาเลย ออกมาตายถอนมา ตรงก่อน
เอามีดออกไปพี่วางมีดไปก่อนดิ
เดิน
นั่นแหละนั่นแหละผ่าน ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้ย บอกไลน์หน่อย ลองลองมองไลน์มองเน่ครับ พี่นี่มองพี่คนเดียวผมถ่ายวิดีโอ
มา มามา ไปก่อนอ่ะมา
ช้าๆครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ครับขึ้นรถมา โอเค ล้อหลังพี่พอเหรอวะ
พอพอพอ
มา
ค่อยๆ
ตรงมาก่อนตรงมาก่อนพี่ ตรงมา เออมา
อ่านั่นแหละค่อยๆไม่ต้องรีบครับ
เลยเบาๆเลยมาอ่ะมา เลย
เดินเดินมาแล้วเดินมาแล้วติดติดซ้ายเลยพี่เดินมาเดินมา
เดินมาเลย
พี่หักซ้ายนิดๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวล้อหลังไม่พอหัก
ใช่ใช่หักซ้ายมาก่อนหักซ้ายมาก่อน
มามามา
อีก
ตรงมาตรงมา ตรงมาเลยพี่ตรงมาเลยเดินมาเดินมาเออเดินมา
ตรงมาก่อนพี่
ช้าช้าช้าอ่าครับ
อ่าขวานิดนึงขวาอ่ามา
ขึ้นมาก่อน หลังไว้อ่ามา
อ่าโอเค
มาเดินมาเลยไม่ต้องเบรกเดินมา ขวานิดนิดเออติดขวาไม่แหละถูกแล้ว
ถูกถูก
ขวามาขวา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดินมา
เอาเรื่อยๆเฮีย ขวาหน่อย
ขวาอีกนิดนึง
สุดเลยนั่นแหละฮะมาเลย สุดเลยสุดเลยนั่นแหละ
เลย
มาตรงมาตรงมาเดินมาเดินมาเดินมา
ล้อกว้างนี่กว้าง เลย กว้างมาเลยป๋า
ขวามาขวามาขวา
ขวาขวาขวาป๋าขวา
ขวาไปขวาไปขวา
อ่านั่นแหละครับ
ขวาขวาขวาอีก
ขวาไปขวา
ขวาอีกเออ เลย ให้บอกดิ
สวยงามสวยงาม
มา มาเลยท่านี้เลย
นั่นแหละ
อ่าเดินมาแล้วค่อยๆคืนซ้าย เดินมาเดินมาคืนซ้าย
ซ้าย
อ่าถูกแล้วเดินมา เดินมา อ่ามามาค่อยๆติดขวานิดๆฟังด้วยดูหน้านี่
ขวา มองเนมองเน
มาตรงมา ตรงมา ตรงมาตรงมาคืนล้อซ้าย มา อันนี้เล็งหัวไม้เลย เอาถอยเกิน เกินไปนิด พอพอพอ ขวามา อ่าถูกแล้ว ไม่ดับมาเดิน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 มาช้าๆถูกแล้วถูกแล้ว พอพอถอยหลัง
ถอยหลังนิดนึง
ถอยหลังตั้งลำใหม่เกินเกินครึ่งแล้ว
ถอยหลังฮะขวา
ถอยหลังก่อน ถอยไปถอยไปก่อนอ่า
อ่าเนี่ยพอ
พอพอพอ
หักมา
อ่าอ่า
มาเดินมาเดินมา เดินมา อ่าซ้ายนิดนิดซ้ายไปก่อนอ่าค่อยคืนขวา อ่าตรงมา
ตรงมาตรงมา
ตรงมาตรงมาสวย
อ่าขวา
ขวา
ขวาอีก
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 มา ขวามาขวา
ขวาอีกขวาอีก
มาเดินมา เดินมาเดินมา
ถ้าไม่มีโซ่รัด
ปิ้นแน่เลยไม่ไผ่ไม่อยู่
ไม้ไผ่อะอยู่เพราะไผ่อย่างเดียวตอนเนี้ยอยู่เพราะไม้ไผ่เลยเนี่ย
มาบนไม้ไผ่อย่างเดียวเลย
ไอ้อยู่เพราะไม้ไผ่อะ
มาเดินมา อาหักขวา ขวาหมด
เอาขวาเป็นหลักดีกว่าว่า
ขวามาขวา
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ขวามามามาเดินมาเดินมาเดินมาก่อนเดินมาเรื่อยๆเดินมา
ขวาเป็นหลักซ้ายทำมา เสียวตลอด
เดินมา
ให้ล้อ
อ่าถูกแล้วเดินมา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 
ปังคนเดียวปัง
เดินหน้ามา เดินหน้ามาเรื่อยๆขวาไว้ขวาอีกนิดนึงอ่าสวยเดินมา
ขวาอีก ขวาอีก
อ่าเดินมาเลยขวาอีกนิดนึง
ขวาอีก
นิดนึงมาเดินมาเดินมาอย่าหยุดเดินมา
ขวา อ่า
พอเกินอ่ากลับมา ช้าใจเย็นตรงนี้
ล้อขวาอยู่คนละอันริมเลยริมใน
พี่ไปชิดซ้ายฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีโซ่
ไอ้บอส เมื่อกี้ชิดเผานั่นมาเลยเหรอ
พี่ชิดซ้ายหมดเลยอ่ะ
อยู่บนไม้ไผ่มาตลอดในล้อซ้ายอ่ะ
หักขวา
เดี๋ยวจะหาแค่นึกว่าลื่นแล้ว
ไม่ไม่ได้ชิดขวาเลยอ่ะ
เดินหน้ามาขวาเดินหน้ามา
ขยับหน้าไปอีกขยับรถหน้าไปอีกไม่พอ
เดินหน้ามาพออ่ะเดินหน้ามา ที่ขวาขวาไว้เฮียขวาไว้มาเดินมา
ไอ้เจนมาเจน
ขวาเต็มที่เลย
อ่ะเดินมา เดินมาเดินมาเดินมาขวาขวาขวาไว้เออ ขวาไว้ขวา เดินมา
เอาแขนออกมาทำไมเนี่ยรถล้มขวาแล้วไปซ้าย
หยุดสิ หักซ้าย
ทำแบบไอ้จิ้นอ่ะ ทำไมไม่คิดตรงนี้ไว้เนี่ย
เฮ้ยไม่พอไม่พอ
ตรงมาตรงมา
ตรงมาก่อน
ตรงมาก่อน อ่ะถอยถอยถอยขึ้นไปเลยตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ไม่พ้น ไม่พ้นไม่พ้น
ล้อหลังไม่พ้นวะเฮีย ล้อหลังไม่พ้นเฮีย
ไม่พ้นไม่ พ้นพ้นฮะได้นะเอาได้ได้มาเลย
ขวาอ่าตรงมา
ตรงมาเลยตรงมาเลย
ขวาได้เลย ขวาไปเลย
มาเลยมาเลยตรงมาตรงมา
ขวา อ่าตรง ขวา ขวา
ขวาไว้ครับ ขวาอีกครับ
เคตรง
ล้อตรง
ตรง ตรง ตรงเลย
เราแบงขวาเลย
เลย
เบาเบาเดี๋ยวข้างหลังผ่านไม่ได้ ตรงมาตอนนี้เลย แล้ว
อ่าขวา ขวาขวาขวา
สุดเลยพี่แดง
ขวาสุด โอเคตรง
อ่ะขึ้นซ้าย ตรงยาวเลย
นะตรงเลย
ตรงยาวเลย ตรงยาวเลย